อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปกไป วันนี้มี มีเห็นงาน
โอ้กินอะไรล่ะ
วันนี้มีบิงโกด้วยพี่น้องวันนี้ นี่ครับผม แน่ วันนี้มีบิงโกเนาะลูกพี่นี่ลูกพี่มาเล่นน้ำด้วยนี่พี่แซคครับโอ้สวัสดีครับผมอ่าเจติ๊กก็มา
ลั่นแล้วก็เมื่อเมืองไทย
นี่เลยครับโอ้กับข้าวเพียบเลยครับ
เมื่อไปเดียว
อ้าวล็อตโต้ก่อนนะ
มาลอตโต้ครับผมวันนี้กับข้าวเพียบเลยเจติ๊ก
ของให้ลุงแซกกินก่อนแล้วค่อยนี้เดี๋ยวพี่แฟงกำลังมา
ไป อ่าพี่แป๊กกำลังมาน้องน้ำด้วย
อ๋อไปมา ใครทำมุ้ยทำขนมเปี๊ยะล่ะอันนี้ล่ะ
อ่าเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วใช่ไหมพี่นี่
นี่
อร่อยอยู่นะ
เหรอ
นะทำแบบเนี้ย
อืม
เขาอันนี้ซื้อๆเขา
นี่พี่น้อง
อร่อยอยู่นะ
โชว์
พี่มวยก็ว่าเลยว่าอร่อย
อ๋อ
เอามาให้กินสักอันดูเมาแล้ว
หัว
ยกยกมาหมดเลยก็ได้พี่แจ๊คเอามาให้หลานด้วย
นี่ครับผม
นั่นมันไม่ใช่แทนที่ที่เจ้าของไม่ได้เฮ็ดงานแทนที่ดูแลผัวไปใส่ผัวมาให้
มันบอลนะครับผม
มันเหมือนขนมมาโดเรมอนนะ
ใช่ไหม
ผัวเฮ็ดงานเบิดมือเบิดเว้นบ่เห็นบ่ยับไป
สุดยอดเลยครับนี่ เออ
เฮ้ยมาเอาไม่ได้นึกว่านี่
อืม
โต๊ะที่เฮียแค่ให้มาวันนี้ใช้ได้ใช้งานเลยเฮียแค่เอ้ย
ยังแล้ว มาเด้อพี่น้องนี่บรรยากาศ เล่นบิงโกครับผม
ฮอตฮอตดอกก็ได้
เล่นบิงโกคริสต์มาส ของขวัญพระท่านได้แกครับอันลูกชายสิแกหกทุ่มเย็นนี้แล้วครับผมนี่
โอ้โหปลาร้ามันต่ำได้ด้วยนะฮะ
อืม เนาะ
ไอ้ น้ำบอกว่ายังก่อตำยังก่อ
นี่ครับใบบิงโกดีสิพี่น้อง
ตำก้อยผัว
นะครับ
ก้อยผัว
ใบบิงโก
นี่ไงมาแล้ว
เล่นนี้ครับผม
ใช่ไหม
ก้อยเศร้าก้อยเย็นฮะ
แม่ความหัวร้อนไงที่ไล่พักดีนะ
ต้องถามด้วย
อ่านั่นแหละ
เขาจริงๆเขาต้องพูดชื่อด้วย
อันนี้ยังใช่ไหมลูก นี่ครับเบิ่งในโทรทัศน์ด้วยดิพี่น้อง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไอ้
อันอันนี้คืออันข้างหน้า
ลอตโต้
ครับ
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันลอตโต้ฮะ
อืม
มันยังไม่มาเดี๋ยวเขาจะบอก
ครับถ้าเล่นนี่คิดว่า
อันนี้มันเป็น
นี่แหละครับผมการนี่ได้เงินได้ครับแน่นพี่น้อง
มันนั่ง
ตามทีวีนะครับพี่น้องปีหนึ่งมีเท่านึงด้วยครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับผมมีลุ้นเงินล้านได้ครับผมนี่พี่น้อง
ข้าวไอ้บอกจริงเลย
นี่ครับผม
มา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 
พี่ชายมาเล่นด้วยครับ ครับน้องน้ำน้องมุ้ยน้องมุ้ยลุ้นเงินล้านเนาะน้องมุ้ยเนาะวันนี้เฮา
วันนี้เราจะเงินล้านกลับบ้านค่ะ
น้องน้ำเนาะบ่ เออ นี่ครับม่วนกันเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาก็ได้นะ
นี่ครับผม
Semesterresor med Apollo.
แองจี้ว้า นี่
มากินมากินข้าวกันเด้อ
ครับผมกินข้าวกันด้วยพี่น้อง
บิงโก้วันนี้ทุกคนจะรวยแล้ว
เออ นี่
เอาพูดแล้วผม
รวยเลย
อ้าวมาลุ้นด้วยกันครับวันนี้พี่น้อง
ช่วยกันเลยช่วยกันเลย
ดูแล
ลุ้นด้วยกันครับวันนี้
เออนั่นน่ะสิ
มันจะจะปีเนาะ
อาหาร
มื่อนี้มึงเข้าศาสนาได้มือนี่
ไปได้เนาะ
นี่
โอ้จะได้สองร้อยขนาดนั้นครับ
ได้กระเทียม
ไม่ต้องห่วงเลยเนาะไปเที่ยวกันเนาะเดือนหนึงเนาะไม่ต้องเฮ็ดงานเลยเนาะพี่เนาะ
ตั้ง ตั้ง
เออนั่ง
นี่พี่
ให้พี่ติ๊กถูกเด้อให้พี่ติ๊กได้
นั่งเครื่องไงบิสเอ
business เลยครับพี่
ไอ้ first class เลย
นี่ครับผมมาลุ้นกันครับนี่ลอตเตอรี่ครับผม
ไอ้พูดถึงว่า ติ๊กดูในเครื่องบิน
ใส่น้องมือโซ่ที่มันเป็นใบลอตเตอรี่ฮะ
นะฮะ เออใช่
นี่ครับใบลอตเตอรี่สิครับนี่ นี่ครับผม
นี่จ้า
นี่สามารถได้เงินเป็นล้านได้นะครับนี่ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะพี่เนาะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะนี่
นะฮะ
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งได้พี่น้องเพิ่นนี่
วันนี้เราจะชนะ
นานเห็นบ่ไม่ว่าว่าเราจะได้เงินล้านเนาะวันนี้นี่สบายเลย
สมัยก่อนมันเล่นบ่อยอะเดี๋ยวนี้ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวนี้มัน
ไทยแลนด์นี่นะครับผม
เหมือนที่เราไปบิงโกลอตโต้ไอ้รถอะ
ครับใช่ไหม
ที่เราไปทำนั่นแหละตื้อตื้อแต่
ที่ไปซอย
เออ
โอ้ยเดี๋ยว
ลูกอันเฮ็ดอันนั้นน่ะนะ
เดี๋ยวจะพาไป
อืม
เดี๋ยวพาไปนั่งเล่นกันนั่น
ที่ที่เอาไปอันซอยลูกฟุตทีมฟุตบอล
ใช่ไหม
เออเออ
น่ะ
นี่
ใช่
กับข้าวเพียบเลยครับนี่
ติ๊กนะ ชื่อติ๊กเฉยแต่ติ๊กให้พี่แอนไปแทน
อืมโอ้อันนั้นก็ได้ได้เหมือนกันนะพี่เนาะที่ว่า
อะไร
อ้าว
นั่นน่ะ
แต่มัน
นี่กับข้าวเพียบครับผม
แต่ตรงอู่แป้งนี่มัน
ลุ้นไปเรื่อยครับพี่น้องวันนี้สนุกสนานนะครับผม นี่ด้วยครับพี่น้องขอบก่อนจะให้เล่นนี่ครับผม นี่ครับสอนก่อนครับก่อนจะให้เล่นเขามีสอนก่อน
เอาลอยลูกก็แทน
นี่ครับในทีวี
สองล้านไม่สัญญา
สอนก่อนพี่น้องว่าเล่นวิธีไหน
Bland vinstraderna finns även
นี่ครับผม
semesterresa värd
ไม่เลยอะค่ะ
อ่า
นี่เรารอเรารอบิงตามบิง
ไอ้นั่งเดี๋ยวจะไม่ตื่นด้วยค่ะแล้ว
นี่ครับพี่น้อง
คุณเซลสเมเตอร์ไปก็เป็นมาละ
โอ้ยนั่ง
นี่แหละกิน
อันนี้รอลุ้นกันนะครับนี่ทุกคนนะครับนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับอ๋อไฟมาแล้วครับแบงกับไฟเจติก อ๋อเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับพี่น้อง
ตัวไอสามสิบมีไหม
น่ะ เริ่มแล้วครับ
เนี่ย
มาม่าเหรอ
อ๋ออ๋อ
อืม
มาม่าพี่เทนตี
อีกที
อืมมาแล้วครับ
อีเทสตี้แม่นาง
มาแล้วครับอืม
เอ้ยฟันเราฟัน
อุลบเท่าไหร่นะคุยว่านอนแล้วเหรอ
เอ๊ะ
เต็มเครียดกันไปทุกคนเลยพี่น้องช่วงนี้ เห็นไหมครับ
คอยบอท่านเลยนี่
อืม
มีก่อน
มา นี่ครับเบิ่งตามทีวีแหละครับพี่น้องถ้าได้ก็สิ ได้รับรางวัลของเขาพี่น้อง
เกียร์ เกียร์ห้าสิบเกียร์ห้าศูนย์
นี่ครับผม ปีห้าสิบ
โอ้ยนั่งมีทุกอันเลยว่ะ
ห่วยมันสิได้ดีบ่เนาะเออ
สองล้านได้
นั่นบ่
วิ่งเลย
รางวัลนี่สองล้านเด้นี่พี่น้อง คันได้นี่ได้สองล้านเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม
โอ้โห ดูเลยมีสามอันแล้ว
ที่กีฬาเพชรไม่เห็นมีเลยอ่ะ
โอ้
แม่เห็นแล้ว
นี่ครับผม
อีช่วยแฟม
อืม
Ivar tjugofem.
ต่างคน
โอ้โหแม่งมีทุกอันที่มา
ต่างลุ้นครับผมเออโบเน่นี่เนาะเออ เออตื่นเต้นกันครับผม
เอ็นเอ็น fyrtiotre.
โอ้
Niklas fyrtiotre.
พุทธิเทียสี่สิบ
Fyra.
แก้วแก้วจะมีเยอะเลยเสีย
สาม ว้ายว่ามันสิได้อีหลีบ่นี่เนาะแม่นบ่เฮา ทีมเฮานี่มันต้องสุดยอดเลยนี่เออ
เบีย noll sex.
นี่ครับผม
Sex. Enkel sexa.
โอ้ยมามีเล็กแบบนี้มีมีมี
มีมันมีทุกคน
เอาไม่มีทุกคนได้มามีเหลียงบอกมันบอก
อืม
เบีย
Bertil elva.
เล่นบิงโกครับ
Jag var
นี่ครับผม
อันนี้เดี๋ยวสุดชัสกับ
มันมีทุกคนแต่มันจีเลี้ยงตุ่มบอ
ไม่ได้สัก
เออมันนี่ตรงมันนี่บิงโกบอ
รุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น
อี
นี่ครับผม
Tvåa.
อืมตามที่พี่นะพี่น้อง มีสิทธิ์ได้รับ โบนัสกันนะครับทุกคน
G femtiotre.
นี่ครับผม
Sextionio.
Olof sjuttiotvå. Sjua.
โอ้เจเฮาไปไหนเนาะเจเฮา
Oh.
อ๋อ
อุ้ย
นี่ก็
หกเก้าขอหกเก้า
มีแค่แถวละสองเองอ่ะ
Lycka till bilder.
อืม
อี tjugoåtta.
Ivar tjugoåtta. Tvåa.
Kom igen Ivar, ge mig.
อืม โอ้
Här är Mike Sernoff spelar bingo.
Ingen.
Se där.
Bismillah.
ผมเลยขอ fyra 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 เรียก fyra เฮ้ย
ศูนย์เก้า
Bertil nio. Enkel nia.
Oh snälla, tjugosex snälla.
ลุ้นลุ้นครับลุ้นครับลุ้นครับผม
เยอะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
Bertil fyra.
คนนี้ ขอหกเก้าขอหกเก้าขออูหกเก้าหกอูหกเก้า
Enkel fyra.
ลุ้นครับลุ้นครับแต่ละคนลุ้นกันหมดครับผม
เรียบร้อย อูหกเก้าอูหกเก้า
Ivar tjugofyra.
อื
Tvåa.
ม
Fyra.
นี่ครับผมนี่ครับบิงโกครับผม
อุ้ยสาม สามแล้ว
ลุ้นสองล้านกันครับพี่น้องเอ้ย ว่าจะเป็นยังไงครับ
G
นี่ครับผม
femtiotre.
เรีย
Gustav femtiotre. Femma. Trea.
อืม
สี่แล้ว
โอ้โหเนี่ย ตื่นเต้นกันครับตื่นเต้นกันครับผมโอ้โหวันนี้
Niklas trettionio. Trea. Nia.
Oh, Volkswagen! Volkswagen!
เร็วเร็วเร็วขอ sextionio sextionio
ซิตี้นี่
อะไรแซ็กซิยาลุงแซ็ก
อู้อู้ sextionio
เบิ่มเลยครับ
My God.
เบตติน
Enkel två.
Oh my God!
อืมนี่ครับผม
อีกทีจะเต็ม
เป็นหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เกียร์ femtiofem.
เล่นกันแบบนี้นะครับ
เบียร์
กินไปพร้อมเล่นไปพร้อมพี่น้องในโทรทัศน์ก็ได้
เบียร์ femton.
Till femton.
Ja.
นี่ครับผมเขาอาหารคริสต์มาสฝรั่งอันนี้อาหารคริสต์มาสอีสานครับพี่น้อง
เฮ้ยโอ้ยคุณ
มี
เอ้ยเสียดายของพี่แซคจังเลย
หมูปิ้ง ส้มตำ
เอ็น
แหนมครับผม
Sjua.
อ่ะขอ
อืม
กุสตอฟ femtiofem ก็ได้ครับ
เออ
Tvåa bilder från säsongen.
Titta här.
นี่บรรยากาศพี่น้อง
Klass trettiosju.
ม่วนแล้วครับนี่
Trea, sjua.
นี่ครับบรรยากาศนี่ครับพี่น้อง
เฮียรักแรก ที่ได้สองล้านร้อน
สองหกเก้ากับห้าสิบห้าก็ได้วะ
บรรยากาศ ที่เล่นบิงโกสวีเดนครับผมรุ่นนั้นได้พี่น้องใส่ขึ้นลานบ่พี่น้องได้สิ
Tvåa.
แจ้งข่าวให้ฟังอีกทีนึงครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวีดับและสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับผมใน
Bättre också.
คริสต์มาสนี้ครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยพบแต่ความสุขครับพี่น้องสวีดับและสวัสดีครับผม
สองหกเก้าหกเก้าสองห้า ห้า
Om man bingo ringer man in på noll.